สวัสดีค่ะ วันนี้เพจะมารีวิวการ์ด Pokémon นะคะ ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นจาก seller ญี่ปุ่นนะคะ ส่งมาให้พี่เอเรียบร้อยเลย เยอะมากๆนะคะ มี seller ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 วันนี้ seller 8 คนนะคะ ที่เราจะมารีวิวการบริการหลังการขายกันนะคะว่าเขาบริการดีขนาดไหนนะคะ นี่เหมือนเดิมเขายังน่ารักเหมือนเดิมนะ seller ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขายังเป็นเขียนด้วยลายมือแบบนี้นะคะ เรามาเปิดซองแรกกันนะคะ ดูซิว่าพี่เอซื้อการ์ดอะไร นี่ seller คนแรกนะคะ ก็น่ารักเช่นเดิมมีการ ติดสแตมป์ตรงนี้ด้วย เขาส่งเป็นแบบจดหมายนะคะ เป็น airmail นะ แบบจดหมาย โอเค นี่นะคะ พวกอย่างนี้นะคะ กระดาษที่เขาเอามาเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะ เวลาเราส่งของ ส่งการ์ดให้กับลูกค้าไปต่างประเทศนะคะ เราก็ได้ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะคะ เนี่ย เราเก็บพวกนี้ไว้หมดเลย โอเค การ์ดใบนี้นะคะ เป็นการ์ดฟอยล์ค่ะ เป็นลิซาดอนนะคะ นี่เลย เรียบร้อย ต่อไปเราไปร้านที่2กันค่ะ อันนี้พี่เอก็ให้ feedback 5 ดาวเหมือนเดิมนะคะ ร้านที่2ก็น่ารักเป็นซองแบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าร้านที่2กับร้านที่3เนี่ยซองเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าคือคนละร้านค่ะ ร้านนี้เขาจะมีการพิมพ์แล้วปริ้นออกมาแล้วก็มาแปะนะคะ แต่ร้านนี้เนี่ยเขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะ นี่เขาจะห่อซองแบบนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ารักจังเลย คนญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เขาชอบแพ็กเกจจิ้งจริงๆนะเนี่ย เรา สามารถดูแบบเขา เราชอบ seller คนไหนก็ลองดูนะคะ ลองทำตาม seller คนนี้มีการนี่ค่ะ มีการแพ็คซองพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะ นี่มาดู ว้าว นะคะ อันนี้เป็นการ์ด นี่ ทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นการ์ด CHR หรือเปล่า เป็น Full Art นะคะ อันนี้เป็นการ์ดเก่าแล้วนะ นี่ สวยมาก ต่อไป ร้านที่3นะคะ seller คนที่3 แสดงว่าเรารู้แล้วแหละว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีซองจดหมายเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็มี ตรงนี้เนี่ยเขาเหมือนเป็นซองแล้วมีสแตมป์90 เยนหรือเปล่าเนี่ย นี่เหมือนกันเลยกับร้านเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนละ seller คนละร้านกันนะคะ ถ้าเราอยากได้ feedback ใน eBay นะ เราต้องซื้อสินค้าใน eBay เนี่ย seller คนละร้านกันนะคะ เราก็จะได้ feedback ที่ไม่ซ้ำนะ เพราะว่าเราจะได้ feedback คือสำหรับคนที่เพิ่งสร้าง feedback ใหม่ๆอะค่ะ แนะนำว่าให้ซื้อคนละร้านนะคะ แล้วอยากจะกลับไปซื้อร้านเดิมเนี่ย ให้ผ่านไปก่อน1สัปดาห์นะคะ แล้วเราค่อยกลับไปซื้อนะ เราจะได้ feedback จากการซื้อนะคะ โอเค ร้านนี้เขาก็ใส่ซองมา เหมือนเดิมนะคะ แต่ ร้านนี้เยอะมากๆเลย โอเคมาแล้ว การ์ดที่พี่เอซื้อ พี่คิดว่าร้านนี้น่าจะให้ของแถมนะ จริงด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูของแถมก่อน ร้านนี้มีการ์ดของแถมให้พี่เอด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่คือของแถมค่ะ วิบวับมากๆ แล้วก็นี่ก็คือยังเป็นของแถมอยู่นะคะ โอเค การ์ดที่พี่เอซื้อกับเขานะคะ คือการ์ดใบนี้ค่ะ นี่ใบนี้นะคะ ใบเดียวนะ เป็นฟอยล์ แต่ว่าที่เหลือเนี่ย นี่คือของแถมค่ะ ร้านนี้น่ารักมากเลย นี่ก็คือของแถมค่ะ สองใบนี้นะคะ ที่เป็นการ์ดโปเกมอนเนี่ย ที่เป็น basic เนี่ย พื้นฐานก็คือเป็นของแถมเหมือนกันค่ะ โอ้ การ์ดนี้ของแถมเยอะมาก เพียขอแยกไว้หน่อยนะ เพราะว่า ร้านที่1 ร้านที่2 ร้านที่3นะคะ นี่ 3 ร้านแบบนี้ ต่อไป seller ร้านที่4นะคะ โอ้ มี อันนี้เขาปริ้นมาเลยนะคะ นี่ ปริ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีตรงสแตมป์แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าคนที่เขาขายการ์ดโปเกมอนเนี่ย เขาจะส่งแบบตัวของ letter นะคะ จดหมายทางอากาศ เขาเรียกว่าจดหมายทางอากาศ ราคาค่าส่งถ้าในเมืองไทยเราส่งกับไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะอยู่ที่100กว่าบาทนะคะ เราสามารถใช้ service บริการแบบนั้นก็ได้นะ ก็จะมี tracking number ให้เหมือนกัน แต่เราจะไม่สามารถติดตามพัสดุได้นะคะ เราจะ ติดตาม พัสดุได้ยากมาก ถ้าเกิดหายไปก็ต้องแบบ คืนเงินลูกค้าอย่างเดียวอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะส่งแบบตัวของจดหมายนะคะ พี่เอก็เลยตอนนี้เนี่ยที่พี่เอขายใน eBay อะค่ะ พี่จะ คิดเงินค่าชิปปิ้งนะคะ ให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ 10 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ส่งเป็นแบบ register ค่ะ ลงทะเบียน โอเค นี่ ร้านนี้ก็มี 2 ใบมาให้พี่เอนะคะ ที่พี่เอซื้อ มี 1 ใบที่ซื้ออีก 1 ใบเป็นการ์ดแถมค่ะ นี่คือร้านที่ 4 ค่ะ นะคะ เป็นตัว V Star นะคะ นี่สวยมาก ต่อไปร้านที่ 5 นะคะ ร้านที่ 5 เช่นเดิมส่งเป็น Air Mail เป็น Letter นะคะ เป็นจดหมาย มีสแตมป์ให้เราเก็บสะสมด้วยนะ ว้าว นี่ค่ะ แต่ละร้านเห็นไหม อันนี้ก็คือแปะบนกระดาษแข็งเลยนะคะ แน่นอนไม่ให้มันหักงอนะ แล้วก็มีการห่อพลาสติกมาแบบนี้เลย ให้เห็นกันเลย อันนี้เป็นปิกาจูนะคะ ครบรอบ 25 ปีของ Pokémon ที่เป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นค่ะ นี่ สวยงามมาก แต่ซองอาจจะยับเลยนะ ซองยับเดี๋ยวเราเปลี่ยนซองได้ค่ะ นี่สวยมากเลยนะคะ เป็นปิกาจูเล่น surfboard นะคะ นี่ เปลี่ยนซองเรียบร้อย สวยงามมาก อันนี้คือเป็นร้านที่ 5 นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปร้านที่ 6 โอ้ ร้านนี้ก็จะเขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะ แล้วก็มีสแตมป์ด้วย นี่เห็นไหม จำได้ไหม ทุกคนจำได้ไหมร้านนี้ที่เขามีการเขียนการ์ด thank you เป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ เพติดใจที่ลายมือเขานี่แหละ ติดใจที่เขาเขียนการ์ดแบบนี้มาให้นะคะ นี่ น่ารักมาก แล้วก็เรามาดูนี่ การ์ดที่พี่เอซื้อนะคะ ก็คือเป็นปิกาจูนะคะ เป็นปิกาจูที่เป็นฟอยล์นะคะ เป็น full art แบบนี้นะ Secret Rare แล้วก็ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เอาออกมาให้ ก็จะมีทั้งหมด 2 ใบนะคะ นี่ อันนี้คือที่พี่เอซื้อกับร้านเขานะคะ เดี๋ยวเราใส่การ์ด ใส่ซองให้เขาหน่อย 2ใบนี้นะคะ พี่เอสะสมปิกาจูนะคะ ตอนนี้สะสมปิกาจู3ภาษาเลย ภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาไทยนะคะ นี้จะเป็น VMAX นะ แล้วก็นี่คือของแถมค่ะ เขามีของแถมให้พี่เอเป็นการ์ด Pokémon ให้ทั้งหมด1ใบนะคะ นี่เป็นแบบนี้ โอเค ต่อไปนะคะ ร้านที่7นะคะ ร้านที่7จะเป็นซองแบบนี้ โอ้ หนามากเลย ร้านที่7จะเป็น ทำไมเยอะจัง โอ้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือร้านที่7ร้านที่7เขาจะมีหมด2ส่วนนะคะ แล้วก็ที่เขาน่ารักก็คือในร้านที่7เนี่ย เขาจะมีการปริ้นนะคะ ปริ้นใบเสร็จแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ปริ้นใบเสร็จมาด้วยนะ โอเค แล้วก็ อ๋อ อันนี้พี่เอซื้อ2รายการนะคะ อันนี้พี่เอซื้อร้านเขาแต่เป็น2รายการ เขาก็จะมีใบเสร็จ2ชุดมาให้นะคะ โอ้ นี่ค่ะ อันนี้เก็บไว้นะ เก็บไว้เวลาเราขายการ์ดได้อะค่ะ เราก็ส่งแบบนี้ให้ลูกค้า โอเค การ์ดนี้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ สวยมากนะคะ เขาก็ใส่ในตัวสลีปแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่คือการ์ดใบแรกนะคะ แล้วก็การ์ดใบที่2นี่นะคะ จะเป็นเซตนี้ค่ะ เขาขายทั้งหมด นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก สวยมาก นี่ค่ะ 2ใบ แล้วเขาก็ใส่มาในซองแบบนี้เลยนะคะ ร้านสุดท้ายนะคะ ร้านสุดท้าย อันนี้ร้านนี้ก็จะปริ้นมาเลยนะคะ ปริ้นแบบนี้เลย เรามาดูกันว่ารู้สึกว่าในซองนี้จะเป็นซองแบบมี bubble ในตัวนะคะ ร้านนี้เขาจะใส่ซองที่มี bubble ในตัวเลย เรามาดูกันนี่ เดี๋ยวพี่เปิด หมดแล้ว เห็นไหม เป็นซองแบบเป็น bubble ในตัวนะคะ แล้วก็นี่คือการ์ดที่พี่เอซื้อค่ะ นี่ที่ญี่ปุ่นเขาชอบใส่ตัว sleeve แบบนี้นะ ด้านข้างแบบนี้มันคงเปิดง่ายอ่ะพี่เอว่า นี่เป็นปิกาจูนะคะ อีกหนึ่งใบ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปการ์ดกัน